มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ผิดหวังจากความรักนะครับ เดิมผู้หญิงก็มีใจให้แล้วก็พูดคุยกันนะครับ แต่ว่าอยู่ๆเธอก็หักมุมแบบเปลี่ยนไป ปฏิเสธ ที่จะคบหากันนะครับ ก็เลยได้ต้องแยกทางจากกันไป ทีนี้ผู้ชายคนนี้ก็พบรักครั้งใหม่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็รักเธอมาก รักเธอมากกว่าทุกคนที่เขาเคยเจอมา ทีนี้ จากประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีตที่ คบหากับผู้หญิงแล้วอยู่ๆก็ ถูกเลิกอย่างไม่มีเหตุผล ความรักครั้งใหม่เขาก็เลยกลัวว่า ตนเองจะผิดหวังอีก เขาก็เลยขืนใจผู้หญิงคนใหม่ ในระหว่างที่ เขากำลังจะ ฝืนใจผู้หญิงคนใหม่ที่เขาหลงรักนั้น ซาตานก็พูดในใจของเขา ว่า เจ้า ต้องมีความสัมพันธ์กับเธอเพื่อป้องกันไม่ให้ตนเองผิดหวัง เสียงของซาตานดังชัดมาก ชายคนนี้ตกใจแล้วก็หยุด การกระทำบาป หยุด คือไม่ใช่หยุด ทำตามใจตัวเอง แต่หยุดคือเกิดจากการตกใจในเสียงนั้น เขาเป็นคริสเตียนที่เชื่อเรื่องราวพระเจ้า แต่ว่าซาตานพูดในใจของเขา เสียงที่ดังขึ้นนั้นเป็นเหมือนผีสามตัวที่อยู่ข้างหลังเขา และก็อยู่ในตัวของเขา พูดยุให้เขาทำต่อ หมายถึงว่าฝืนใจผู้หญิง คำพูดของผีวิญญาณชั่ว พูดในใจของเขาโดยอาศัยช่องของความกลัวการผิดหวัง เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาเคยผิดหวังจากผู้หญิงมาก่อน แล้วเขาก็กลัว และเขาคิดว่าการที่เขามีความสัมพันธ์กับเธอก่อน มันจะช่วยให้เขาไม่ต้องผิดหวัง และเขาก็ทำผิดพลาดโดยการขืนใจผู้หญิงคนนี้ มาดูพระคัมภีร์ที่อยู่หน้าจอนะครับ พระธรรมโยบนะครับ บทที่ สิบห้า ข้อที่ สามสิบห้า พวกเขาตั้งท้องความเดือดร้อน บางเล่มใช้คำว่าตั้งครรภ์ความชั่วช้านะครับ และคลอดความชั่วร้ายออกมา ท้องของเขาทั้งหลาย จะเตรียมการล่อลวง ในพระคัมภีร์นะผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่า ผู้แปลพระคัมภีร์ใช้คำว่าดลใจ ซาตานดลใจ ซาตานครอบงำใจ จริงๆแล้วนะครับ ซาตานมันพูดในใจมนุษย์ คำแปลที่ถูกต้องนะครับ ให้แปลว่าซาตานพูดในใจมนุษย์ ผมแปลมาจากเหตุการณ์เรื่องราวที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ของชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ที่ทำผิดบาปเรื่องเพศ เป็นเหตุการณ์จริงเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ผีมันพูดในใจ แต่ว่าตอนที่เขาตกใจและหยุด กระทำบาปไปชั่วหนึ่งนั้น เขาตกใจเพราะเสียงนั้นมันแยกออกจากตัวของเขา แต่ตอนแรกนั้นเสียงนั้นมันกลมกลืนไปกับสมองของเขา เขาเข้าใจว่าความคิด ว่านะครับ ความคิดว่าเขาต้องขืนใจผู้หญิงนี้ เขาต้องมีอะไรกับผู้หญิงคนนี้ก่อน ไม่ว่าจะด้วยด้วยผู้หญิงยินยอมหรือว่าไม่ยินยอม เขาจะต้องมีอะไรกับเธอก่อนเพื่อป้องกัน ความผิดหวังของตัวเอง เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองผิดหวัง ตอนแรกนะครับ ก่อนที่จะลงมือทำผิด เขาเข้าใจว่าเสียงนั้นเป็นของเขา แต่พอเขา ลงมือขืนใจผู้หญิงแล้วเขาก็มีความลังเล เพราะเธอ เพราะเขารักผู้หญิงคนนี้จริงๆ เขาก็มีความสงสารแล้วก็ลังเล ระหว่างที่เขาลังเลนั้น ซาตานมันได้ เปล่งเสียงของมันชัดขึ้น ซึ่งเสียงนั้นมันกลายเป็นแย้งกับความรู้สึกของเขา แน่นอนว่าตอนแรกเขามีความรู้สึกอยากจะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิง แต่ว่าเขาก็ลังเลและยับยั้งตัวเอง เพราะความรัก ที่มีต่อเธอ แต่พอใจของเขา หยุด ทำตามความปรารถนาของตัวเอง ซาตานมันไม่ยอมให้เขาหยุด มันก็เลยพูดต่อและยุต่อ และเขาก็คล้อยตาม เขาก็เห็นด้วยว่าจริง ถ้าเขาไม่มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้ เขาก็จะผิดหวังเหมือนในอดีตที่เคยผิดหวังมา การมีความสัมพันธ์จึงเป็นหลักประกันไม่ให้ตนเองต้องเจ็บปวดเสียใจ และเขาก็คล้อยตามไปตามนั้น ฉะนั้นนะครับ มันจะมีอยู่สองช่วง คือช่วงที่ซาตานพูดในใจของเขา และเขาคิดว่าเสียงของซาตานหรือความคิดของซาตานนั้นเป็นความคิดของเขา มันเหมือนโน้ตกีตาร์นะครับ โน้ตดนตรีที่มันเป็นโน้ตตัวเดียวกัน เช่นเราดีดสาย สายห้าที่ช่องสามมันจะเป็น C ใช่ไหม ซาตานมันก็ พูดในสิ่งที่เราเองก็รู้สึก ฟังให้ดีนะครับ ซาตาน มันพูดในสิ่งที่เราเองก็คิดและรู้สึก หรือพูดในสิ่งที่เราปรารถนา เช่น ไปโกหกในการขาย โกหกนิดนึง โกหกนิดนึงในการขาย ซาตานมันก็พูดให้ถ้อยคำการโกหกในการขาย คนคนนั้นเป็นแบบนั้น และซาตานก็พูด ในสิ่งที่คนคนนั้นเป็น มันเหมือนเป็นการเห็นพ้องต้องกันอยู่ในใจ ทีนี้พอเสียงที่ซาตานพูดกับเสียงที่อยู่ในใจของคนคนนั้นมันตรงกัน คนที่ ทำบาป และมีไฟแห่งความบาปหมายถึงไฟหมายถึงว่าอารมณ์ที่อยากจะทำบาปออกมา ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ การขุ่นเคือง ความอิจฉา คนคนนั้นมีความอิจฉาอยากเด่นอยากดัง ฉันจะต้องเอ่อสอนพระคัมภีร์ ฉันจะต้องนำเพลงนมัสการ คนคนนั้นมีความอิจฉามีอยู่แล้วในตัวของเขา ซึ่งการมีอยู่แล้วอาจจะเป็น ผีหนึ่งตัว หมายถึงว่าวิญญาณชั่วหนึ่งตัวที่อยู่ในตัวของเขา ที่ เขาเรียกว่าเกาะกลุ่มอยู่ในใจของเขา แล้วก็มีผีอีกตัวหนึ่งมาพูดซ้ำ ทั้งหมดมันยังเป็นโน้ตตัวเดียวกัน โน้ตตัว C ตัวเดียวกัน ทำให้มนุษย์เข้าใจว่าความคิดนั้นเป็นความคิดของเขา ความปรารถนาที่จะโกรธในระดับเลเวลที่สาม ความปรารถนาที่จะโกรธในเลเวลที่เจ็ด ที่สิบ ความโกรธรุนแรง อาจจะเป็นแค่ผีหนึ่งตัวหรือผีสามตัว หรือเจ็ดตัวที่อยู่ในตัวของเขาที่พูดมาใส่อารมณ์มาเป็นอย่างเดียวกัน แต่เมื่อเขาไม่ได้มีความปรารถนาคือตัวของเขานะครับ ไม่ได้มีความปรารถนาที่จะโกรธที่จะทำผิดบาปเรื่องเพศ แต่ซาตานมันต้องการยุ ณ ตอนนั้นแหละมันจะเกิด ความขัดแย้งกัน เสียงของเขาเป็นเหมือนโน้ตตัว C แต่ว่าซาตานพูดมาเป็นโน้ตตัว A มันเป็นโน้ตคนละตัว พอเป็นโน้ตคนละตัวปั๊บเนี่ย มนุษย์คนนั้นก็จะจะอย่างรู้ทันทีว่ามันมีเสียงแปลกประหลาดเข้ามา ฉะนั้นกลอุบายที่สำคัญมากๆ คือว่ามันจะใช้เสียงอันแผ่วเบา ค่อยๆพูดทีละนิด ค่อยกล่อมทีนิด ทีนิด ทีนิด ถ้ามันต้องการพูดเสียงที่มันเป็นโน้ตตัว A มันอาจจะต้องไล่จาก C ขยับขึ้นมาเป็น D เป็น E เป็น F เป็น G G เนี่ยใครเล่นกีตาร์รู้คือพอ G ปรับก็จะกลับมาเป็น A ต่อ มันจะค่อยๆ ค่อยดึงใจคนนั้น ดึงใจคนนั้น ทีนิด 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 เพื่อให้มันเป็นตัว A หมายถึงว่าให้คนคนนั้นมีความรู้สึกบางอย่างที่มันต้องการ แล้วมันก็พูดออกมา เพราะว่าถ้าคนคนนั้นรักพระเจ้า ไม่ได้อยากจะโดดเด่นดัง แล้วอยู่ๆซาตานพูดมาว่าแบบ เข้าไปเลย เข้าไปเสนอตัวนำนมัสการเลย เข้าไปสั่งสอนคนอื่นเลย แต่เขารู้สึกว่าเขาบกพร่อง เขา เขายังไม่ได้ดีพอ หมายถึงว่าในการที่ดำเนินชีวิตเขายังไม่ดีพอ เขาสอนใครไม่ได้ แต่ซาตานก็จะพูดแย้งมา เสียงมันก็จะขัดกัน แม้มนุษย์คนนั้นก็จะรู้ว่า ซาตานรบกวนชีวิตของเขา ซึ่ง คนที่เจ็บป่วย เอ่อ เรื่องจิตเวชนะครับ คนพวกนี้เขาจะ เขาจะพยายามบอกกับญาติพี่น้องว่ามันมีเสียงอีกเสียงหนึ่ง จะพยายามไล่ฆ่าเขาเหมือนคนที่ เอ่อ เล่นยานะครับ แล้วมันเขาเรียกว่าเป็นเสียงหลอน เสียงหลอนคือเสียงที่เจ้าตัวรู้ว่ามันเป็นเสียงแปลกๆที่แว่วเข้ามา ซึ่งเสียงของซาตานนะครับ ที่เข้ามามันอาจจะดลใจในความฝันก็ได้ มันอาจจะดลใจให้คนคนนั้นฝันว่าตกเหวนะครับ พอชีวิตจริงๆของคนคนนั้นก็เลยกลัว กลัวความสูง หรือฝันว่าจมน้ำนะครับ มันก็ทำให้คนคนนั้นแบบ มีความกลัว มันใส่ความกลัวเข้ามาผ่านทางความฝัน ใส่ความกลัวเข้ามาผ่านประสบการณ์ที่ไม่ดี เขาอาจจะถูกดูหมิ่นมาก่อน พอดูหมิ่นปั๊บเนี่ย เขาก็เลยกลัว คนนั้นก็เลยกลัวว่าแบบจะไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวว่าคนอื่นจะมองยากจน มองไม่สวย มองไม่เก่ง เขาก็เลยพยายามใช้ใบมะเดื่อมาปิด คือพยายามดำเนินชีวิตที่แบบโอ้อวด หรือพยายามสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ หาเงินหาทองหารถ ใส่ทอง ใส่เสื้อผ้าดีๆ เพื่อจะปกปิดปมด้อยของตัวเอง ซึ่งซาตานก็ทำงานภายในใจคนคนนั้นอย่างเงียบๆ ฉะนั้นความคิดที่อยู่ภายในใจของมนุษย์ จึงเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆ มันมีอยู่สองอย่างที่ผมเคยแบ่งปันไปนะครับ ในเรื่องของ เอ่อหน้าซื่อใจคดนะครับ ผมแบ่งปันไปว่าเราสามารถที่จะทูลขอ พระเจ้าให้ขับไล่ความคิด หรือว่าขอพระองค์ส่งทูตสวรรค์ฝ่ายของพระองค์เนี่ยลากวิญญาณชั่วที่มันพูดอยู่ในเราออกไปจากเราได้ เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถจะชนะ หรือเราสามารถที่จะใช้สติปัญญาของพระคริสต์ในการที่จะมีมุมมองต่อความผิดในเรื่องนั้นๆ เช่นเรากำลังโกรธคนบางคนอยู่ แล้ว เราอธิษฐานขอสติปัญญาขององค์พระเยซูคริสต์ว่า ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาทำร้ายเราแบบนี้แบบนี้ พระเยซูคริสต์ทรงมีความเข้าใจว่าเขามีความจำกัด หรือว่าเขาทำบาป เพราะถูกล่อลวงอย่างไรที่เขาถึงได้ทำผิดต่อเรา ความเข้าใจที่เรามีต่อองค์พระเยซูคริสต์ที่เราได้รับที่ทำให้เราระงับความโกรธได้ เพราะว่าซาตานมันยุให้เราโกรธมันพูดกับเรา นี่ผมกำลังพูดถึงอาดัมเอวาที่ถูกล่อลวงนะครับ เราสามารถที่จะทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้า เพื่อจะตอบโต้กับศัตรูได้ ดับศรเพลิงของพญามารได้ หรือ ทูลขอให้พระเจ้าส่งผู้รับใช้ของพระองค์คือทูตสวรรค์ของพระองค์ลากผีวิญญาณชั่วที่มันคอยรังควานเรา วนๆเวียนๆอยู่รอบความคิดของเราออกไปได้ ไม่ว่าจะโดยการทูลขอ การกำจัด งูออกไปจากเอวา หรือว่าการทูลขอสติปัญญาเพื่อจะตอบโต้กับงู ทั้งสองอย่างล้วนแต่มาจากความช่วยเหลือจากพระเจ้า แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าบางทีเราต้องการเอาชนะความคิดผิดบาปบางเรื่อง เรื่องเพศ เรื่องความอิจฉา เรื่องความโกรธ ความขุ่นเคือง ที่มันตั้งท้องอยู่ภายในวิญญาณของเรา ซึ่งคำว่าตั้งท้องตรงนี้นะครับ ผมจะเปรียบเทียบเปรียบเปยแต่ว่าให้มองเป็นในทางบวกนะครับ อย่าไปคิดลามกอนาจาร คือผู้ชายจะใส่เชื้อ เข้ามาในผู้หญิง ถ้าผู้หญิงยินยอมให้ผู้ชาย ทำกับตนเอง หรือผู้หญิงไม่ยินยอมแต่ผู้ชาย ขืนใจหรือว่าข่มขืน บางครั้งซาตานมันก็เข้าครอบงำเป็นเหมือนการสิง สิงโดยที่คนคนนั้นไม่ได้เต็มใจ มันก็เหมือนการที่ผู้ชายไปข่มขืนผู้หญิง หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือผู้ชายล่อลวงผู้หญิงพาผู้หญิงไปเที่ยว โชว์ความร่ำรวย โชว์ความเก่งแล้วให้ผู้หญิงตกหลุมรัก บางครั้งซาตานมันก็เอาเชื้อของมันคือเชื้อแห่งความคิดนั้น มาใส่ในเราโดยการล่อลวงว่าทำแบบนั้นสิ ทำแล้วจะมีความสุข ทำแล้วจะได้แบบนั้นแบบนี้ มันก็เหมือนผู้ชายที่ไปล่อลวงล่อลวงผู้หญิงให้ผู้หญิงตกหลุมรักแล้ว ตนเองก็ไปสมสู่ ซึ่งตรงนี้ในพระคัมภีร์เดิมเขาเรียกว่าเมื่อเราทำบาปเราก็ได้สมสู่กับเหล่าวิญญาณชั่ว หรือว่านมัสการรูปเคารพ ซึ่งคำว่านมัสการเนี่ย เมื่อเรานมัสการพระเจ้า พระเจ้าสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงผู้ชายที่ มีมีเซ็กกันมีความสัมพันธ์ต่อกันเนี่ยเป็นการเล็งถึง การนมัสการด้วย เพราะว่าในความสัมพันธ์ของผู้หญิงผู้ชายมันจะมีเรื่องของความยินยอมเข้ามา ซึ่งตรงนี้ต้องตีความด้วยความระมัดระวังหมายถึงว่าอย่าไปคิดในเรื่องลามกอนาจารนะครับ พระเจ้าทุกสร้างทุกอย่างมา เรื่องเพศเรื่องบาปเอ่อเรื่องเพศที่ผู้หญิงผู้ชายมีความสัมพันธ์กันเนี่ยมันไม่ได้เป็นบาป เพราะเป็นสิ่งที่พระเจ้า สร้างมาเพื่อให้เขามีการกำเนิดลูกออกลูกออกหลาน ฉะนั้นเมื่อผู้หญิงยินยอมต่อผู้ชายในการมีความสัมพันธ์ต่อกัน การที่คริสตจักรนมัสการ ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า การที่คริสตจักรรับถ้อยคำขององค์พระเยซูคริสต์มันเป็นเหมือนการนมัสการ การที่เจ้าสาวยินยอมต่อเจ้าบ่าว ทีนี้ความยินยอมหรือไม่ยินยอมเนี่ย เชื้อ หรือว่าสิ่งที่ ผู้ชายใส่ในผู้หญิง ถ้าเป็นในพระธรรมสุภาษิต มันจะมีคำเปรียบเทียบเปรียบเปรยเปรยอยู่คือว่าคือขอให้น้ำพุของเจ้า เป็นพร นะครับก็คือหมายถึงการหลั่งออกของผู้ชาย ในฝ่ายวิญญาณก็เช่นเดียวกันซาตานมัน สมสู่กับมนุษย์ โดยการใส่เชื้อความคิดของมันเข้ามา สำหรับซาตานผมใช้คำว่าสมสู่แต่สำหรับพระเจ้า พระเจ้าเข้ามาครอบครองชีวิตของเราประหนึ่ง ผู้ชายครอบครองผู้หญิงในการโอบกอดในการมีความรักและในการครอบครองนั้นอาจจะมีการเทความรักจากผู้ชายเข้าสู่ผู้หญิงหรือ ในฝ่ายวิญญาณก็คือพระวิญญาณของพระเจ้าจะดลความคิดพระองค์จะพูดความคิดของพระองค์พระองค์จะเทอารมณ์ความรู้สึกของพระองค์มาสู่เราในขณะเดียวกันผีวิญญาณชั่วมันก็พูดความคิดของมันมันก็เทอารมณ์ความรู้สึกของมันเข้ามาในตัวของเราก็เหมือนกัน ทีนี้ เราพยายามที่จะดับความคิดนั้นแต่ว่ามันมันไม่ออกไป เพราะว่าเนื้อหนังของเรา หิวกระหายที่จะมีความสุข เพราะว่าพื้นฐานของการทำบาปทุกๆบาป คือการรักตนเองไม่ว่าจะเป็นบาปเรื่องเพศ พอเรามีเซ็กกับคนอื่นมันก็มีความสุข ตามเนื้อหนัง การที่เราเอ่อ ใส่ทองขี่รถคันหรูคันสวยแล้วเข้าไปในบ้านเข้าไปในโรงเรียนแล้วคนอื่นเขามองว่าแบบโอ้ยเราเก่งเรารวยเรานู่นนี่นั่นมันเป็นความสุข ที่มันเป็นบาป เราพยายามที่จะดับความคิดผิดบาปที่มันตั้งท้องอยู่ภายในใจของเรา แต่ว่าซาตานมันไม่ออกไป สิ่งที่เราต้องทำนะฟังให้ดีให้เราใช้ความเชื่อ ความเชื่อคืออะไรเปโตรนะครับขอเดินลงน้ำไปกับพระเยซูพระคัมภีร์เขียนชัดว่าเปโตรก้าวลงจากเรือ คำว่าก้าวลงจากเรือแปลอีกอย่างนึงคือเปโตร เหยียบลงไปในน้ำแล้วเดินบนน้ำเนี่ยไปหาพระเยซู น้ำมันไม่ได้กลายเป็นน้ำแข็งให้เปโตรเดินแต่เปโตรเดินด้วยความเชื่อออกไป ในการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเราเชื่อว่าเราชอบธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเชื่อสมมติว่าผมมีความโกรธอยู่ผมเองต้องเชื่อแม้ว่ามันจะในทางกายภาพมันจะไม่ใช่ หมายถึงว่าเปโตรเหยียบบนผิวน้ำด้านกายภาพคือไม่สามารถจะเหยียบบนผิวน้ำได้ ในด้านเนื้อหนังผมก็เหมือนกันในบาปเรื่องเพศ ผมเองไม่สามารถจะควบคุมกิเลสตัณหาของตัวเองได้ในเรื่องของความโกรธในเรื่องของความอิจฉา ผมไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้แต่ผมต้องก้าวออกมา เหมือนอย่างที่เปโตรก้าวคือผมต้องเชื่อว่า ผม อ่อนสุภาพเหมือนพระเยซู และผมก็ ก้าวออกไปผมก็ทำความอ่อนสุภาพออกมา ผมเชื่อว่าผมมีใจบริสุทธิ์ในการมองเพศตรงข้าม ในการรักความบริสุทธิ์เหมือนพระเยซูและผมก็ปรับจูนหัวใจผมเป็นแบบนั้นคิดแบบนั้นคิดเกี่ยวกับตนเองว่าตนเองมีความชอบธรรมมีใจเดียวกันกับพระเยซู นี่คือการใช้ความเชื่อเพื่อที่จะดับ อารมณ์ความรู้สึกหรือว่าดับเชื้อของซาตานที่มันใส่เข้ามาในวิญญาณของเราเราต้องเชื่อว่าเราไม่ได้เป็น มันไม่ใช่แบบ มันซาตานยุให้เราโกรธแล้วเราก็พยายามจะไม่โกรธแล้วเราก็รู้สึกโกรธพยายามจะไม่โกรธแล้วเราก็รู้สึกโกรธมันก็ต่อสู้ชักเขย่อไปชักเขย่อมา คำแนะนำที่พระเจ้าสอนเราไว้ในพระคัมภีร์คือพระองค์ปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ให้เราเชื่อว่า เราเป็นคนที่ไม่โชว์ตนเอง เพราะพระเยซูถูกซาตานให้ยุให้โดดลงพระวิหาร ตอนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับถ้าโดดลงในพระวิหารเป็นเหมือนแบบซูเปอร์แมนหรือไอรอนแมนเนี่ยคนก็คงบูชาพระองค์ยอมรับพระองค์เป็นกษัตริย์แต่พระองค์ไม่แสดงความเป็นฮีโร่ตรงนั้น กลายเป็นแบกกางเขนไปพระเจ้าพระเยซูไม่ได้เป็นพระเจ้าที่โอ้อวดตนเองเราเองก็มีหัวใจเดียวกันมีลักษณะของพระองค์แบบนั้นอยู่ภายในเรา เมื่อเราเชื่อว่าเรามีลักษณะของพระองค์แบบนั้นและเราคิดเกี่ยวกับตัวเอง ว่าเราเป็นคนแบบนั้น ฉันไม่ได้เป็นคนติดเหล้าเพราะพระเยซูเป็นคนที่ ไม่ได้เป็นคนสำเร็จเทเมาพระองค์เป็นคนที่มีการศึกษาพระองค์เป็นคนที่ทำมาหาเลี้ยงชีพพระองค์เป็นคนที่น่านับถือ การดื่มเหล้ามันตรงข้ามสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเราต้องเชื่อว่าเราเลิกเหล้า เราเป็นคนใหม่แล้ว ลักษณะที่ดีงามของพระเยซูอยู่ภายในเราเราต้องเชื่อแล้วก็มองที่ตรงนั้นคิดเกี่ยวกับตนเอง ฝึก ใจคิดกับตนเอง แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้หายในทันทีทันใดแต่เมื่อเรารับ เหมือนในที่กาลาเทียบอกที่เปาโลบอกว่าท่าน ประพฤติตามธรรมบัญญัติหรือว่าทำตามธรรมบัญญัติเพื่อจะรับพระวิญญาณหรือว่ารับพระวิญญาณผ่านทางความเชื่อ รับพระวิญญาณผ่านทางความเชื่อก็คือเรารับพระลักษณะของพระเยซูรับความชอบธรรมของพระเยซูผ่านการเชื่อว่าพระองค์อยู่ภายในเรา และพระลักษณะของพระองค์ในเรื่องหนึ่ง สอง สาม สี่ที่มันเป็นจุดอ่อนในชีวิตเราพระลักษณะของพระองค์ในเรื่องของการให้อภัยพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการให้อภัยพระองค์เป็นพระเจ้าที่ทรหดอดทนพระลักษณะของพระองค์อยู่ภายในเราขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์อยู่กับข้าพระองค์และความทรหดอดทนของพระองค์ก็อยู่ในข้าพระองค์แม้ในยามที่ข้าพระองค์ทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยข้าพระองค์ก็ไม่หงุดหงิดแต่ว่ายังเปล่งความอ่อนสุภาพของพระองค์ออกมา คือให้เราเชื่อว่าพระองค์อยู่ภายในเราและพระลักษณะของพระองค์ก็อยู่กับเราความชอบธรรมความดีงามพฤติกรรมคำพูดคำจาทุกอย่างที่เป็นพระเยซูคริสต์ที่เป็นพระวิญญาณอยู่ภายในเรา เราเชื่อแบบนั้นเราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้รับแบบนั้นและเราก็ตอบสนองแบบนั้นออกมา และความคิดของผีมารซาตานที่มันพยายามจะใส่เชื้อของมันเข้ามามันจะหายไป เราต่อสู้กับมารโดยการยกพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ภายในเรา เหนือกว่าทุกสิ่งและเราก็ยอมจำนนต่อความคิดของพระเจ้า ยอมจำนนต่อพระวิญญาณแทนที่จะยอมจำนนต่อผีวิญญาณชั่วที่มันพยายามยุเราอยู่ภายในใจ